ดีครับ สวัสดีทุกผู้ทุกคนเด้อครับ เจอกันอีกแล้วคือเก่าเหมือนเดิมครับ มื้อนี้ มื้อฝนตกครับ ฝนตกมื้อคืนนี้นะครับ เช้ามากะเข้าป่าหาเก็บเห็ดนะครับ เห็นแต่หมู่เขาเก็บนะครับ บ่ได้เก็บจักเทื่อ มื้อนี้ก็เลยลองเข้าเบิ่งนะครับ หาเบิ่งเห็ดละโงก เห็ดเผิ้งสาบว่าซั่น เห็ดเผิ้งต่างๆนะครับ มาเลาะเบิ่งเนาะครับ ว่าสิได้บ่ได้เนาะครับ มาฮอดแล้วมาพ้อพอดีครับทุกคน นี่นี่เจอแล้วครับ นี่นี่ดอกงามงามครับ ดอกงามคือหยังนะครับ ดอกงามเนาะ สวยงามครับ โอ้ กำลังพอดี กำลังพอดีเลยนะครับ นะครับ กาวแต่ซ้ำนี่นะครับ นี่ก็หักไว้ ดอกกำลังงามนะครับ ทุกคน กำลังสวย มาพ้ออีกแล้วครับ เจออู้ตัวนี้ สองอัน สองดอกครับ อันนี้ใหญ่แล้ว ตัวนี้ก็พอดีนะครับ พอดีครับ นี่ครับ สองดอกครับ คน ตอนนี้เราก็เลาะไปเรื่อยๆนะครับ มื้อนี้บ่มีคนมานะครับ เพราะว่าเขาเจ้าว่าอาจจะฝนตกเนาะ บ่เห็นคนมานะครับ เขาเจ้าก็สิมาสวยๆ เลาะไปเรื่อยๆนะครับ พ้ออีกแล้วครับ ก็ได้อยู่ พอเห็นอยู่ครับทุกคน นี่ครับเป็นเห็ดเผิ้งสาบนะครับ นี่ครับ โอ้ ใหญ่แมงมุมหลายๆเด้อครับทุกคน นะครับ ผมเจออีกแล้ว พอได้อยู่ครับ พอได้อยู่ ก็สิได้แกงอยู่ติเนาะทุกคน สิได้แกงอยู่ นี่ครับ วันนี้ผมก็มากับน้องหมาคือเก่าครับ นี่แหละครับ ก็มีฮอยเขาเจ้ามาเก็บอยู่เด้ครับ เขาเจ้าก็มาเก็บอยู่หมู่บ้านนี่เนาะ เพราะว่าเห็ดมันก็สิออกแต่หลายมื้อแล้วนะครับ ผมหากบ่ได้มาจักเทื่อ จักผมคาหยัง คาแต่ยาก บัดใดแท้เจ้าของขี้คร้าน บ่แม่นยากนะครับ เจ้าของขี้คร้านก็ว่าแหน่ติ <laughs> เลาะมาเรื่อยๆครับ เอา ทีมงานผมมานำกันครับ มานำกัน อย่าหยอกกัน มาเงียบๆ <coughs> ซุปีมันก็ออกแถวนี่แหละครับ หลายๆ ปีกายก็หลายครับ ฝนตกนะครับ ฝนตกมันเปียก ป่าเปียกนะครับ โทรศัพท์ผมถืกน้ำบ่ได้เด้ครับ ถืกน้ำกะดับนะครับ ผมก็เลยพยายามบางเทื่อผมก็ต้องเบี่ยงโทรศัพท์ออกนะครับเนาะ ต้องขออภัยหลายๆเด้อครับ เลาะมาเรื่อยๆครับ ก็ได้อยู่ครับ ก็เห็นอีกอยู่นะครับ ดอกนี้ก็สิอันนี้แน่นะครับ แต่ว่าก็ยังได้อยู่ โอ้ ทุกคน ผมเห็นอยู่พุ่น สิพาไปเบิ่ง สิพาไปเบิ่งครับ เห็นแล้ว เห็นแล้ว โอ้ เป็นหมู่เป็นครับ เป็นหมู่อยู่ โอ้ ทุกคน เฮ็ดจั่งใดล่ะหึ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ ผมเห็นเป็นหมู่อยู่ <coughs> เห็นบ่ทุกคน เห็นนำข่อยบ่ พุ้นล่ะ พุ้นล่ะ ออกเป็นหมู่อยู่ทุกคน เป็นตาออนซอนบ่ เป็นตาออนซอนนำข่อยบ่ เดี๋ยวมีจักดอก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดดอก อยู่ฝั่งพุ้นอีกก็มีเด้อครับเด้อ ฝั่งพุ้นก็มีครับ เก็บนี่ก่อน เก็บนี่ก่อนครับทุกคน ว้าว นี่ครับ พุ้นล่ะ นี่ครับ มีแต่ดอกงามๆ ดอกความงามครับ <coughs> ส่วนฝั่งนี้มีสองดอกครับ กับความงามคือกัน เบิ่งแหน่ทุกคน งามบ่ หมุนมาอีก มาพ้ออีกแล้วครับ ครับทุกคน นี่ครับ ตอนนี้ผมก็ได้ส่ำนี้ละเด้ครับ พอแกงละเด้ ดอกน้อยๆก็มีครับ มันก็สิเกิดครับ เห็นบ่ นี่ครับ ผมบ่เอาครับ ปกไว้ เอาใบตองปกไว้ก่อน นี่ครับทุกคน เลาะมาอีกเรื่อยๆครับ มาเรื่อยๆ มาพ้ออีกแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับผม ว้าว ทุกคนมาเบิ่งครับ พ้ออีกแล้ว เจออีกแล้วครับ ทุกคน เจออีกแล้ว ดอกสวยๆ นี่นะครับ ว้าว ดอกสวยๆ เลยนะ นี่ครับ พอได้อยู่ครับ พอได้กินอยู่ มาเลยได้พี่ครับ พ้ออีกแล้วครับ ว้าว นี่ครับทุกคน ว้าว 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 สุดยอดเลย เนี่ยนั่นครับ เห็นบ่ สามดอกเลย พู้นนะ มาเร็วลูกๆ นะครับ มาเร็ว มาเร็ว ลูกสาว <laughs> เหยียบ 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 เหยียบเห็ดข่อย เหยียบเห็ดข่อย <laughs> นักบู๊ ลูกสาวข่อย ลูกสาวนักบู๊ มาเบิ่งกันนะครับ นี่ครับ <coughs> อันนี้ก็ใช่ครับ นี่ก็แม่นครับทุกคน นี่ เบิ่ง เบิ่ง ดอกขาวๆ นี่แฮงแซ่บครับ ดอกแบบนี้ นี่ครับ ดอกขาวๆ นี่ครับ มาอีกแล้วครับ เจออีกแล้ว <laughs> เจออีกแล้ว นี่ครับ โอ้ นี่ดีครับ ดอกหนึ่งผมบ่เห็น ผมก็สิมาเห็นครับ เห็นบ่ ล่ะ ขายาวมากเลย ขายาวที่สุดเลย สุดยอดเลย